สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาตามล่าอีบุรพา <laughs> เราเล่น งานทุกคนมาตามล่าอีบักบุรพากัน เฮ้ย โอ้ยเจอบักหยังวะเฮ้ยหยังวะ โอ้ยเจอดำๆด้วยนะทุกคนแล้วเราก็เก็บอันนี้ เออ ของใครวางไว้ เสร็จตู้ว้าย ว้ายว้ายอีบุรพามาแล้ว อีบุรพามาแล้วทุกคน อีบุรพามือดำด้วยอย่ามาจับฉันไว้ อีบุรพาสองทางเลย อย่ามาใกล้นะอีบุรพาสกปรก อีบุรพามันยังไม่เห็นแล้วอ่ะอีบุรพาตัวที่สองมาเห็นแล้ว อีบุรพาตัวที่สองเห็นเราแล้ว ว้าย speed mode ทุกคนแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวอีบุรพามันมาเห็นเราเนาะ อีบุรพาคืออย่างวะ เออ <laughs> ไม่มองเห็นฉัน มีบันไดด้วยทุกคน แอบไว้แอบไว้ เฮ้ย อ๋อนึกว่าจะเดินนึกว่าจะมา อย่าหาจากผีแป๊บ ว้ายอีบุรพาตัวนั้นมาแล้วอีบุรพาเค้ก ว้าอีบุรพาเค้กโอ้โหโดนดาบีดหนึ่งทีเจ็บมาก รู้ได้ไงไม่ใช่ในชีวิตจริง เออ อันนี้คือห้องสำนักงานที่เราเคยตาย เออถ้าทุกคนจำไม่ได้ไปดูคลิปเต็มสิ วินี่มันเครื่องดื่มป๊อปปี้นี่ <laughs> มีคนเอาใช้ไปทำเลยว้าย ว้ายว้ายว้ายอีบุรพามาแล้ว ทุกคนอีบุรพามาแล้วกดไลค์ช่วยหน่อย เออ โดน เออ อะไรโดนหมดอะไรโดนที่ฉันคนเดียว <laughs> อีบุรพาใจร้ายมาก เออมันก็ปกตินี่ชื่อบุรพา แอบทุกคนอีบุรพามันกำลังจะเดินมาหาเราอะว่าทำไมบุรพาไม่จัดการเพื่อนมึงอะจัดการแต่เราคนเดียว ไม่เคยหรอกไม่เคยมีใครหันมาสนใจฉันเลยหรอกเฮ้ยอีบุรพาตัวที่สองมาแล้วทุกคนรีบแอบเร็ว แอบเร็วเดี๋ยวมันมาหา ไม่มีใครมองเห็นสีโบสดๆของฉันหรอก โอ้ยสีฟ้านั่นไปไหนเฮ้ยเหลือหนึ่งหัวใจทุกคนอีบุรพาน่าเกลียด น่าเกลียดมากเลย น่าเกลียดไม่พอ ไม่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 อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาเออแล้วกลับมาทางเดิมทำไม มีสองทางเลยทุกคนอีมุลพา อีกตัวหนึ่งอีมุลพาอีกตัวหนึ่งอีปลาหมอคางดำเออไม่ใช่ดิปลาวานคางดำ <laughs> อีปลาวานคางดำเดินไปละเออเดี๋ยวอีหมอเดี๋ยว พอไอปลาวานคางดำเดินไปเดี๋ยวอีมุลพามันจะเดินมาทุกคนนั่นไง ว้ายจะตายแล้วโอ้โห เจอทั้งอีมุลพาเจอทั้งอีปลาวานคางดำนะทุกคน ไว้ตามล่ากันใหม่ ไว้ตามล่าใหม่ฮะเจอสองตัวละครแต่มันเขียวแล้วเจอหนึ่งตัวละครอีบ้า ไปละ